บริษัทเนี่ยบอกเลยว่าเป็นปากต่อปากเลย ไม่เคยทำโซเชียลอะไรเลยนะครับ เราก็จะมีคำของเราว่าคุณพร้อมแล้วหรือยังกับชีวิตที่มั่นคงสำหรับคนที่จะมาซื้อบ้าน คุณมั่นใจได้เลยว่างานผมจัดมา มันเป็นแบรนด์ชั้นนำจริง ๆ มันเป็นแบรนด์ที่มันเกิดขึ้นจริง จากตัวผมเองติดลบมา แล้วก็เริ่มกล้าทำในสิ่งที่ คนไม่กล้าทำเราสามารถทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ลองทำสิ่งนั้นๆนะฮะ ทุกคนมีความฝันนะครับทำในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้นะครับ ไม่ว่ามันจะล้มหรือไม่ล้ม เราเลือกแหละ เราตั้งใจแหละ อยากลองทำมันทุกอย่าง จะหยุดแค่นี้ หรือจะลองทำกล้าที่จะเสี่ยงถึงอนาคตหรือเปล่า วชิรพงษ์ วีรารักษ์นะครับ เป็น MD อยู่บริษัท Gap Group นะครับผม หรือ Gap Organizer นะครับ Gap Organizer ก็ทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์แล้วก็ Interior Exhibition นะครับ เส้นทางคือไม่ได้จบทางนี้มาเลย จาก Staff Backstage นะครับ ก็เริ่มต้นมาเข้ามาจับ Organize แล้วก็มาทำ Exhibition ในกลุ่มพวกอสังหาริมทรัพย์ เพราะเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยมีคนกล้าทำ พอเริ่มทำปุ๊บ เราก็มีแนวคิดว่าเราทำ Production ต่อทำบูธทำ stage ทำอะไร ก็มาเริ่มคิดว่าเราทำอสังหาแล้ว เราจับพวก interior ดีกว่า พวก built-in อะไรดีกว่า แล้วก็ทำ shop ในศูนย์การค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านทอง เสริมความงาม จิวเวลรี่ ตอนนี้เรามีทางกลุ่ม interior ที่เรารุกหนักก็จะมีทำสโมสรให้กับกลุ่มหมู่บ้านแกรนด์ชั้นนำของประเทศนะฮะ ก็กำลังเริ่มทำอยู่ แล้วก็บ้านในกลุ่มพรีเมียม ที่เป็นการตกแต่ง interior built-in เนี่ยครับ อย่างงาน House Condo Residence เนี่ยเราก็จะมีคำของเราว่าคุณพร้อมแล้วหรือยังกับชีวิตที่มั่นคงสำหรับคนที่จะมาซื้อบ้าน คุณมั่นใจได้เลยว่างานผมจัดมา มันเป็นแบรนด์ชั้นนำจริง ๆ มันเป็นแบรนด์ที่มันเกิดขึ้นจริง ก็เริ่มขยายกิจการออกมาเรื่อยๆนะฮะจนมาถึงตรงนี้ ก็คือบริษัทเนี่ยบอกเลยว่าเป็นปากต่อปากเลย ไม่เคยทำโซเชียลอะไรเลยนะครับ ก็ลูกค้าบอกแนะนำต่อแนะนำต่อแนะนำต่อ จนมาถึงจุดวันนี้คือเราอยากสร้างการรับรู้ให้ลูกค้า คือเราก็พยายามขายสื่อทำสื่อออกมา เพื่อที่จะขายงานของเรา เพื่อที่จะให้เขารับรู้ว่าบริษัทเราทำอะไรบ้าง วันนี้เราก็คิดว่าเราไม่จบแค่ตรงนี้ เราอยากจบคำว่า Gap Group คือเราทำได้หลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะตกแต่งไม่ว่าจะบูธไม่ว่าจะงาน Grand Opening Press Con เราทำได้หมด อยากให้รู้ตรงนี้ครับ 8 ปีที่ผ่านมาผลงานเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรามีทีมงานที่แข็งแรงพอที่จะสื่อสารขายงานพวกนี้ได้ก่อนหน้าที่จะเปิดบริษัท 8 ปี ตัวผมเองก็เป็นพนักงานจากตรงนี้มาตลอด 10 ปีได้นะครับก็เรียนรู้ทางนี้มาตลอดเลย แล้วก็ใช้ตรงนี้พัฒนาในจุดที่เราตกหล่นไป คำว่า organizer เนี่ยคือการจัดการระบบทั้งหมดเลยของเรานะครับก็เริ่มแรกเราก็อาจจะมีติดปัญหาต่างๆแล้วก็แก้ไขจากคำว่าเราเป็น organizer เป็นผู้จัดการทั้งหลายๆอย่างทำให้เราแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาถึงในจุดที่เราสามารถเป็นผู้ทำและผลิตเองได้ทั้งหมดอย่างงาน interior เนี่ยเราก็รู้ถึงปัญหาต่างๆว่าใช้แบบไหนทำยังไงใช้อุปกรณ์ตัวไหนทำแล้วมันจะคงทนมันจะดี เราเคยประสบปัญหาสำหรับงานที่มันมีปัญหาเรา defect งานเราอะไรงานแต่เราแก้ไขเราก็ใช้ตรงนั้นเป็นจุดขายเราพัฒนาตรงนั้นขึ้นเรื่อยๆส่วนตัวผมเองมีความสุขกับงานพวกนี้อยู่แล้วคือผมไม่ได้จบทางด้านนี้มาเลยจากว่าตัวเองแต่ก่อนเป็น staff รายวัน backstage อะไรเงี้ยครับเรียนรู้มาเรียนรู้มาแล้วก็เริ่มทำว่าเอ๊ะคนนี้เขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ อาศัยรักจำทีมงานของผมทุกคน บางคนไม่จำเป็นต้องจบสูงนะครับอยู่ที่เขาทำได้ไหมเขาชอบในตรงนี้ไหมเขารักในงานตรงนี้ไหมเท่านั้นเองเป็นจุดเริ่มต้นครับในวัยเด็กคือมีความฝันว่าวันหนึ่งเราจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจตรงนี้ได้วันนี้เราก็เริ่มถึงจุดนั้นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปอีก ในวันข้างหน้าวันหนึ่งถ้าเรามีความฝันอยู่จุดๆหนึ่งแล้วเราไม่ก้าวออกไปนะครับมันก็จะไม่ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการอย่างบริษัท Gap เนี่ยคือเรารับงานแปลกใหม่มาตลอดแล้วเราก็ มีคติว่าไม่มีงานไหนเราทำไม่ได้ เราก็จะทำงานนั้นให้ประสบความสำเร็จในรูปแบบของเราไปเรื่อยๆครับ